สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Joonner My นะครับ คลิปนี้นะครับผม reaction นะครับ ตัวอย่างแรกนะครับที่กำลังจะไปอาบน้ำพอดีนะครับ แต่ว่าดันมานะครับ ก็คือตัวอย่างของ The Marvels นั่นเองนะครับกัปตัน Marvel ภาค สอง นะครับ ซึ่งก็มีข่าวมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะครับ ว่าจะมีตัวอย่างนี้ออกมานะครับ ซึ่งเป็นตัวอย่างแรกเราก็รอกันอยู่นะครับ แล้วก็มาแล้วนะครับ ก็ตอนนี้มีคนดูแค่ สาม วิวนะ สี่สิบสี่ วินาทีเองนะครับ คือทางอ่า Marvel Entertainment เนี่ยเพิ่งลงไปเพียงแค่ไม่ถึงนาทีนะครับ ผมก็ได้เจอตัวอย่างนี้เข้าพอดีนะครับ คือคือน้องส่งมาแหละกำลังจะไปอาบน้ำนะครับ ก็คือว่าตัวอย่างนี้นะครับมันจะเป็นเรื่องราวของ สาม ตัวละครหลักเนาะอ่าฮีโร่ก็จะมีในส่วนของอ่ามิสมาเวลกัปตันมาเวลแล้วก็อ่ากัปตันแรมโบอะไรอย่างนี้ ส่วนเนื้อเรื่องเรื่องราวก็มาดูพร้อมกันเลยนะครับ กับตัวอย่างแรกนี้นะครับ ว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้วก็ หนึ่ง สอง เดี๋ยวขอจะกดจอใหญ่ก่อน สาม สอด
What the hell are you doing?
ยาน อยู่นอกโลก หน่วยสอด
Entering the jump point perimeter. Gonna get you some readings, Fury.
กัปตันแรม โบนะครับ นิกฟิวรี่
Hello?
เฮ้ย เฮ้ย
Hello?
จุดจ้ำเหรอ จุดจ้ำเหรอ ในทวิตเตอร์ใช่ไหมที่มีเสียงกัปตันแรมโบแล้วก็มีมีรูป space อะไรอย่างเงี้ยออกมา เป็นช่วงต้นของตัวอย่างนี้นั่นเองนะครับ
Where's Captain Rambeau?
โอเคครับนางทะลุจุดจำแน่นอนครับ ที่ไหนเนี่ย เฮ้ย โอเค end credit มิสมาเวลนะครับที่กำมลาสลับเปลี่ยนกับแคโรลแดนเวอร์ มีสีม่วงด้วยเหมือนมนต์อากาธายังไงอย่างนั้นเลย
Hi.
อ่าพ่อแม่ของ
We're looking for Kamala Khan.
กำมลานะครับ
Okay, so our powers are entangled.
พลัง
I can manipulate light energy, and you.
I could totally show you.
No!
No, not again!
เอางี้เลยเหรอ
Hi.
Where's our daughter?
Wherever you were.
คูดเลย เฮ้ย อยู่บนยานเหรอ ตอนไหนเนี่ย เอาแล้วพากันไปไหนเอ่ย ทีมอัพนะครับ โอ้โห มาเรียแลมโบครับ มี costume แล้วนะครับ สีขาวๆ ชุดสเปกตรัมอะไรอย่างนี้ เฮ้ย กู๊ด มีกู๊ดหลายตัว เฮ้ย เอางี้เลยเหรอ
We're a team.
Oh, no, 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 we're not a team.
คือแม่งสลับกันอย่างนี้เลยเหรอ
We're not a team.
แหมแคโรลเดนเวอร์นี่บึ้มบึ้มอยู่นะเนี่ยภาคเนี้ย โอเคครับผมก็ เดี๋ยวนะ จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมหยุดตัวอย่างก่อน กับ ตัวอย่าง teaser แรกนะครับของ The Marvels นะครับโอ้โหเป็น teaser ที่เป็นตัวอย่างแรกที่ค่อนข้างปั่นเอามากๆเลยนะครับคือมันมีพลังงานอะไรบางอย่างที่ทำให้ สามคนเนี้ยสลับปรับเปลี่ยนแบบตัวกันแบบโอ้โหอุตลุดเป็นว่าเล่นนะครับคือเราเห็นมาแล้วในใน end credit ของซีรีส์ Miss Marvel นะครับว่าตัวของกัมมาลาเนี่ยเหมือนมีพลังงานอะไรบางอย่างนะครับและทำให้เธอสลับตัวกันนะครับพอมาในตัวอย่างนี้นะครับก็ยิ่งแบบย้ำเตือนเข้าไปอีกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ความบังเอิญมันเป็นสิ่งที่พวกเธอทำได้อะก็คืออยากสลับเปลี่ยนก็สลับไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเออแม่งเจ๋งว่ะมี costume ของโมนิก้านะครับแลมโบนะครับที่ตอนนี้ก็เธอนะมีพลังมาตั้งแต่ซีรีส์WandaVision แล้วเนาะเออในภาคนี้ก็มี costume ทำงานบนอวกาศเรียบร้อยแล้วก็เหมือนทะลุจุดจ้ำไปสักที่หนึ่งนะครับทำให้เป็นเหมือนกับว่าเป็นอ่าเธอเป็นตัวต้นเหตุของของพลังแห่งแบบที่มันโกลาหลขึ้นมานะครับในหนังเรื่องนี้นั่นเองนะครับถ้าใครได้ดู Miss Marvel นะครับน่าน่าจะเห็นว่ามันมีซีนการเต้นอ่าที่ที่เป็นแบบของทางมุสลิมอยู่นะครับเหมือนในตัวอย่างนี้ก็มีด้วยนะเออเจ๋งดีแต่ผมเชื่อว่าไม่ใช่ของชาวโลกดาวแน่นอนเราแน่นอนนะครับน่าจะเป็นของชาวดาวอื่นนิกฟิวรี่นะครับผมยังคงมีบทบาทในส่วนของการปฏิบัติการอยู่บนอวกาศนะครับนั่นทำให้ผมคิดว่าตัวของ Secret Invasion เนี่ยน่าน่าจะเป็นเรื่องราวที่อาจจะคือไม่ได้รุนแรงมากสุดท้ายแล้วนิกฟิวรี่ก็กลับขึ้นไปปฏิบัติหน้าที่บนฐานบัญชาการของหน่วยสอดนะครับที่อยู่บนชั้นนอกชั้นบรรยากาศโลกไม่ไม่ชัวร์นะอันนี้ว่าแบบคือไทม์ไลน์มันอะแบบก่อนหน้าหลังอะไรยังไงนะครับแต่ว่าตัวของซีรีส์ Secret Invasion อะที่นิกฟิวรี่ต้องแบบเฮ้ยงานนี้ฉันต้องสู้คนเดียวอะไรเงี้ยเออคือมันจะเล่นก่อนไงคือเดือนมิถุนาที่จะถึงมาที่จะถึงนี้นะครับแต่ในส่วนของ movie ของ The Marvel เนี่ยมันฉายตอนสิ้นปีไงมันก็เลยแบบเฮ้ยเออมันยังไงกันแน่นะครับต้องไปดูเรื่องของไทม์ไลน์อีกทีหนึ่งครับนะครับว่าตัวของ Secret Invasion กับ The Marvel ไหนเกิดก่อนหลังอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่ น่าสนใจทีเดียวนะครับในฝั่งของตัวร้ายกันบ้างตัวร้ายเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นใครแต่น่าจะเป็นผู้หญิงคนนี้แน่นอนนะครับที่ถือค้อนของโรแนน The Accuser นะครับผมหากใครยังจำกันได้นะครับมันอยู่ในมือของโรแนนนะครับในภาพยนตร์เรื่อง Guardian of the Galaxy นะครับเป็นค้อนแห่งการกล่าวโทษของโรแนนของเรานั่นเองนะครับซึ่งในตัวอย่างนี้นะครับก็มาโผล่ด้วยนะครับแต่อาจจะมีความเล็กเรียวกว่าแต่อยู่ในมือของผู้หญิงด้วยนะนะครับแล้วก็ลูกสมุนของเธอเนี่ยแบบบางคนก็มีผิวสีฟ้าบางคนก็เป็นสิวเหมือนสีผิวเหมือนมนุษย์นะครับก็ เฮ้ยอาจจะมีความพัวพันแล้วก็เกี่ยวข้องกับทางฝั่งของจักรวรรดิครีหรือเปล่านะครับที่ตัวของแคโรลแดนเวอร์เองเนี่ยก็เหมือนไปเติบโตที่นั่นก็อยู่นานโขพอสมควรอะไรประมาณนั้นนะครับก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับการ reaction ตัวอย่างแรกนะครับที่ ช่วงนี้ผมห่างหายไปนานมากเลยกับการทำคลิปหรือเสพข้อมูลในโลกของ Marvel นะครับเพราะว่าวุ่นวายหลายอย่างบ้านก็ยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวไปแตะประเด็นอีกทีนึงนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างในตัวอย่างนี้นะครับเพราะว่าตัวอย่างนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะฉุบฉับไวมากแล้วก็มีแบบหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องไปรีไปซูมดูอีกทีเก็บรายละเอียดออกมาเล่าสู่กันฟังอีกรอบหนึ่งนะครับก็เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้างตื่นเต้นกันไหมอยากดูกันไหมกับ ภาพยนตร์เรื่อง The Marvels นะครับผมซึ่งนี่ก็เป็นตัวอย่างแรกนะครับที่ถูกปล่อยออกมาแบบสดๆร้อนๆนี้เลยนั่นเองนะครับ